สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบางไทรขอนำเสนอสาระจากคู่มือการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2568 กรมส่งเสริมการเกษตรมีข้อมูลสำคัญมาฝากเกี่ยวกับเกณฑ์การขึ้นทะเบียนและการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการได้รับสิทธิและประโยชน์จากภาครัฐ ทั้งนี้จะขออนุญาตนำเสนอในส่วนของภาคผนวกที่ 8 ได้กำหนดจำนวนเนื้อที่ขั้นต่ำที่เกษตรกรต้องมีเพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบการขึ้นทะเบียน ได้แก่การปลูกข้าวพืชไร่สวนป่าหรือป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะหรือแม้แต่การปลูกแบบสวนแอร์ สวนผสมเกษตรผสมผสานหรือระบบเกษตรกรรมยั่งยืน ซึ่งอาจมีการเลี้ยงสัตว์หรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำร่วมด้วยเหล่านี้ ต้องมีพื้นที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า1ไร่ขึ้นไป หากเป็นการปลูกพืชผักไม้ดอกไม้ประดับหรือสมุนไพรอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันกำหนดขั้นต่ำเพียง1งานขึ้นไปหากปลูกหลายชนิด รวมกันต้องแจ้งขึ้นทะเบียนในคราวเดียวกันยังมีกิจกรรมการเพาะเห็ดทำผักงอกผำการปลูกพืชในโรงเรือนถาวรการทำนาเกลือสมุทรการเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจได้แก่ผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงชันโรงครั่งจิ้งหรีดด้วงสาคูไส้เดือนหรือแมลง เศรษฐกิจอื่นๆพืชกลุ่มพิเศษเช่นกัญชงกัญชาและกระท่อมสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนได้นะครับ ส่วนภาคผนวก 9 นั้นเป็นการกำหนดอัตราแปลงไม้ผลไม้ยืนต้นต่อเนื้อที่เพาะปลูก1ไร่ โดยประมาณหรือเป็นไปตามหลักวิชาการเช่นกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า200ต้นมะม่วงมะพร้าว20ต้นพริกไทยสวรสพลูหม่อนมะละกอหากครบตามเกณฑ์ก็สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนได้ แต่หากเกษตรกรท่านใดมีพื้นที่ไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะยังสามารถขึ้นทะเบียนได้หากมีรายได้จากการเกษตรรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 8,000 บาทต่อปี ดังนั้นขอให้เกษตรกรทุกท่านตรวจสอบข้อมูลของตนเอง หากมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่เพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์ หรือแหล่งน้ำควรรีบแจ้งและปรับปรุงข้อมูลที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านเพื่อให้ข้อมูลในทะเบียนเกษตรกรเป็นปัจจุบันถูกต้องและสามารถเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือต่างๆของภาครัฐได้อย่างครบถ้วน สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดทุกแห่งและกรมส่งเสริมการเกษตรยินดีดูแลและให้คำปรึกษาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับประโยชน์สูงสุดครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ